อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับที่สองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็เนี่ย จะขายชฎาเพชรนะครับจะขายชฎาเพชรที่ที่เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าไม่ได้นี่เพราะว่ากล้องหน้ามันไม่มีแฟลชมันไม่มีแสงแฟลชนะครับมันก็เลยแบบ กลายเดี๋ยวจะกลายเป็นลูกค้ามองไม่เห็นนี่ดูชฎาเพชรใบสวยๆเลยทรงนี่แจ๋วๆเลยนะครับเนี่ยกระถางหกนิ้วนะครับเนี่ยโอ้โห นะครับชฎาเพชรจะมีรายละเอียดสูงมากเลยนะครับนี่ข้อทีๆนี่ ใบ นะครับนี่ชฎาเพชรสวยมากสวยมากนะครับนี่ใครจะเอาก็ขายเท่าบ้านนาที่ยังไม่ได้เทสดอกนั่นแหละนะครับต้นละสามร้อยขอค่าส่งหกสิบอ่ะต้นนี้หนึ่งนะครับนี่ต้นนี้หนึ่งชฎาเพชร โอ้สวยจังนะครับสวยจังสวยจัง สวยจังเนี่ยชฎาเพชรนะครับต้นนี้หนึ่ง นะครับ ต้นที่สองเนี่ยโอ้โหอันนี้นี่สุดยอดเลยดูดิใบดิ ดูรายละเอียดสิ นะครับเป๊ะเลยนี่ดูดิ เป๊ะเลยนะครับนี่ชฎาเพชรต้นที่สองนะครับ สวยๆเลยนะครับต้นละสามร้อยนะครับขอค่าส่งก็ ต้นละห้าสิบนะครับขอขอค่าส่งต้นละห้าสิบนะครับเนี่ย ครับสั่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าก็ค่าส่งจะลดหลั่นลงไปนะครับ นี่ ต้นที่สามโอ้โหดูใบเป็นตะกั่วเลย เป็นไง เป็นจังไดล่ะชฎาเพชรผิวมันจะออก นี่มันจะออกอมๆเห็นไหม นี่ดูใกล้ๆเลยผิวมันจะออกอมๆมันจะไม่เขียวปีๆอ่ะ ถ้าบ้านนามันจะเขียวปีๆเห็นไหม มันจะเขียวแบบนั้นนะครับชฎาเพชรจะอมๆชฎาเพชรมันเป็นมันเป็นเขาหินซ้อนผสมยักษ์ไงมันจะออกมาแนวๆนี้ นะครับนี่ ชฎาเพชรนะครับต้นที่สามนะครับถ้าเป็นตัวเขาหินซ้อนเลยผิวจะขาว การเดินกิ่งอะไรเหมือนกันแต่ผิวจะขาว นะครับแต่นี้ชฎาเพชรจะผิวออกดำหน่อย นะครับการเดินกิ่งก็จะละเอียดกว่าเขาหินซ้อนหน่อย นะครับแต่ความถี่ของกิ่งอะไรเหมือนกันเขาหินซ้อนจะกิ่งห่างเหมือนเหมือนบางค้าแต่ว่ากิ่งจะถี่ข้อจะถี่ นะครับเนี่ย นี่ชฎาเพชรอีกต้นหนึ่ง สวยมากสวยมากนะครับเนี่ยเดี๋ยววนให้ดู ต้องใช้กล้องหลังเพราะว่ากล้องหลังมันมีแฟลช นะครับมันก็ดูได้ดูได้ละเอียดนะครับนี่ต้นที่ต้นที่สี่เนาะต้นที่สี่อ่ะนี่เห็นเห็นเลย เห็นเห็นเลยครับต้นที่สี่ ไป ต้นที่ห้าอ่ะนี่ นี่ก็สวยนี่ดูใบ ดูกระดูกใบดิสวยมากนะครับนี่พอเอาแสงส่งลงไปนี่เป็นตะกั่วหมดเลยเนี่ยใบสีมันแบบโอ้โหตะกั่วสะท้อนนี่ใบสวยนะครับนี่กระดูกใบชัดข้อทีกิ่งทีนะครับต้นสวยทุกต้นเป็นรากธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ทำรากตะขาบนะครับบางโตจะไม่ทำไม้รากตะขาบ เดี๋ยวจะมีหน้าวังมีหน้าวังที่เป็นรากรากรากตะขาบรากตัดแต่งอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้แต่งแบบจนละเอียดจนแบบมองแล้วเป็นแบบเป็นแพทเทิร์นเดียวกันไม่ใช่จะเป็นแบบคล้ายๆรากธรรมชาติอะตัดแต่งเส้นนู้นหน่อยเส้นนี้หน่อยเส้นนั้นหน่อยแค่นั้นเอง ครับนี่นี่ชฎาเพชรอีกต้นหนึ่งโอ้โหอันนี้สวยว่ะ อันนี้สวยมาก โอ้โหดูข้อดินี่นี่ให้ดูใกล้ๆเลยดูข้อดูข้อนี่ดู แต่ละต้นนี่ดูใกล้ๆเลยนี่ซูมเข้าไปเลยนี่ซูมเข้าไปเลยนี่ดูข้อดูความถี่ นะครับดูความถี่ถี่เหมือนเขาหินซ้อนทุกอย่างเลย แต่กิ่งก้านมันจะละเอียดกว่าไงถ้าเป็นเขาหินซ้อนกิ่งก้านมันจะห่างใช่ไหมแต่ข้อถี่ยิบ นี่ดูดูใบนะครับนี่ต้นที่เท่าไหร่นะสองสี่ห้าต้นที่หกอ่านี่ต้นที่หก โอ้แจ๋วเลย แจ๋วมากๆต้นที่หกแล้วต้นที่เจ็ดนี่ดู ดูเป็นไง นะครับไอ้ต้นแบบรุ่นพี่รุ่นพี่เขาไปขึ้นกระถางใหญ่กันหมดละ นี่ต้นที่แปดเออต้นที่เจ็ดนี่ต้นที่เจ็ดดูกิ่งก้านทรงนี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนี่ต้นที่เจ็ดนะครับนี่ต้นที่เจ็ด ขอต้นละสามร้อยขอค่าส่งหกสิบนะครับเนี่ย ต้นที่แปดเนี่ย ดูใบดิออกสีเงินเลยเห็นไหมออกสีบรอนซ์เป็นตะกั่วเลย นะครับนี่นี่พอมันได้แสงเนี่ยดูดูข้อ โอ้โหยิบยิบนะครับกิ่งก้านถี่ข้อเยอะ เออข้อถี่กิ่งเยอะแหมต้นที่แปดนะครับต้นที่แปดข้อถี่กิ่งเยอะนี่คือชฎาเพชร นะครับ ผิวค้ำค้ำเข้มเข้มนะครับเนี่ยเหมือนคนก็ไม่ใช่ดำอ่ะผิวค้ำเนี่ยดูสวยไหมต้นที่เก้าต้นที่เก้า นี่สวยมากทรงสวย อ่ะเก้าต้นมีเก้าต้น มีอีกแหละเอาแค่นี้ก่อนมองไม่รู้เรื่องมืด นี่อันนี้ก็เป็นบ้านนานะครับที่ยังไม่ได้ลงขายนี่ ก็คือที่ยังมีอยู่นะครับที่ยังมีอยู่ นะครับก็นี่แหละครับที่ลงไว้นะครับสองสามสี่ห้ายังอยู่นะครับ แล้วก็สิบเก้า อ่าสองสามสี่ห้าแล้วก็เท่าไหร่ อันนี้อันนี้ต้นเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวบางโตดูแป๊บหนึ่งนะครับนี่เจ็ดนะครับห้าเจ็ดเนี่ยเอาเอาลงใกล้ๆหน่อยห้าเจ็ด สิบอ่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเก้านะครับสิบเก้า ครับเนี่ย อ่ะไล่เลย อ่ะสามกับสี่ลูกค้ารับแล้วแหมเกือบไปแล้วเอ้ยสองกับสาม สองกับสามลูกค้ารับแล้วแม่เกือบไปแล้วแม่ สองกับสามลูกค้ารับแล้วนะครับลูกค้ารับแล้วบางโตลืมบางโตลืมขออภัย เหลือสี่ห้าเจ็ดสิบสิบเอ็ดสิบเก้า นะครับอันนี้ของคุณรัฐรับแล้วนะครับเอาเล่เล่เข้ามาเล่เข้ามานะครับมีแค่นี้แหละนะครับมีแค่นี้แหละไอ้ที่เหลือนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับอันนี้ยังอยู่คือสี่ห้าเจ็ดสิบสิบเอ็ดสิบเก้านะครับเนี่ย ดูนี่โดนแสงแล้วเป็นไงนี่ใบออกตะกั่วชัดเจนนะครับกิ่งก้านใบกระดูกใบทรงนี่ชัดเจนกิ่งก้านทรงใบดอกเออใบกิ่งก้านทรงใบชัดเจนแล้ว นะครับขาดดอก ไป test เอาเอง นะครับถ้าถ้าจะเอาราคานี้ก็ไป test เอาเองนะครับแต่ถ้าจะเอาอีกราคาหนึ่งก็รอ รอนะครับ อีกราคาหนึ่งนี่คนละเรื่องกันนี้นะคือบางโตจะไม่ขายไม้เล็กบางโตจะขายไม้ขึ้นไซส์นู้นเลย โน่น ที่บางลงขายนั่นน่ะที่บางโตลงขายขายต้นละพัน test เรียบร้อยแล้ว นะครับเนี่ยดอกเกสรแลบแน่นอนนะครับกิ่งก้านทรงใบดอกชัด นะครับเนี่ย เนี่ยรอขึ้นไซส์นู้นเนี่ยบางโตขายต้นละพัน นะครับอย่าบอกว่าบางโตโหดเลยเพราะว่ากว่ามันจะกว่ามันจะได้ขนาดนี้มาเลี้ยงมาเลี้ยงมานาน มาเลี้ยงมานานแล้วก็มันมัน แม่มันมันไม่ต้องพูดเยอะว่าทำไมถึงต้องขายราคานี้นะครับโอ้โห นี่ดูดูดิ เนี่ยดูได้ทรงอย่างเงี้ยเนี่ยดูครบสมบูรณ์ไหมนี่ดูบ้านนาต้นนี้โอ้โหแตกโอ้โหเป๊ะเป็นปะการัง นี่ดู นะครับนี่ดู นะครับกิ่งก้านใบดอกทรงนะครับนี่ดู ทุกต้นนี่ เนี่ยหมดเนี่ยเนี่ย มีอยู่ประมาณแค่นั้นมั้ง ไม่ถึงด้วยมั้งอยู่ตรงไหนไม่รู้บางตัวจำไม่ได้ไว้ข้างหลังๆเนี่ยอยู่เจ็ดแปดต้นเองที่ไม่แลบนอกนั้นแลบหมดเลยเนี่ยรอถ่ายกระถางอย่างเดียว นี่ดูนะครับอันนี้คืออันนี้คือบางโตไม่ได้ว่าแบบโอ้เอาเอามีอยู่ไม่กี่ต้นแล้วเอามาโชว์ไม่ใช่ทั้งหมดเนี่ยเนี่ยแลบหมดแล้วเนี่ยแลบหมดเลยนะครับที่ขึ้นกระถางพวกนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์ละ นะครับเนี่ยขึ้นกระถางพวกนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีแถวแถวนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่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 ไม่แลบ เนี่ยรู้สึกจะเป็นสี่หรือห้าแถวตรงเนี้ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเนี่ยที่ไม่แลบนะครับนี่ test แล้วนะครับนอกนั้นนี่ใช่หมดนะครับเนี่ยใช่หมดนะครับนี่รอรอรอทำกิ่งทำใบ นะครับเนี่ย ก็เนี่ย ก็ประมาณนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็คือพวกนั้น นี่นี่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ test แต่รอนี่รอนี่บางตัวเปลี่ยนกระถางแล้ว นะครับไม่ขายแล้วคือลูกค้ามาซื้อถึงร้านบางตัวก็บอกไม่ขายเพราะว่าบางตัว test ดอกแล้ว นะครับนี่ test ดอกแล้วนะครับเพราะว่าบางตัวจะกันเรื่องพวกนี้คือบางตัวลงขายก็แค่ขายในนี้แหละนะครับแล้วก็เนี่ยใครจะมาซื้อเนี่ยอย่างเงี้ยใครจะมาซื้อที่ร้านบางตัวก็ชี้พวกเนี้ยสามร้อย แต่ที่ลงเขียนป้ายนี่คือไม่ไม่ไม่ขายหน้าร้านนะเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าต้องเผื่อลูกค้าในเน็ตด้วย นะครับก็ประชาสัมพันธ์ลูกค้าที่มาซื้อไม้หน้าร้านก็คือไม้ต้นไหนที่มีเลขอย่างเงี้ย บางโตจะไม่ขายหน้าร้านเพราะว่าบางโตเอาไว้ให้ลูกค้าขายในอินเทอร์เน็ตเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเขาไม่มีเวลามานะครับไม้ที่ลงขายจะมีส่วนน้อยมากจะแค่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ของไม้ทั้งร้านนะครับก็ลูกค้าก็มาเลือกต้นใหม่เลยมาถึงที่ร้านแล้วเลือกต้นใหม่สิมาถึงที่ร้านจะมาเลือกต้นที่ที่ลงขายในเน็ตทำไมเพราะมันมีไม่กี่ต้นเอง นะครับลงขายที่ห้าห้องห้าห้าต้นหกต้นเองนะครับที่ที่ในร้านนี่มีต้นไม้เป็นหมื่นๆต้นนะครับมาเลือกต้นใหม่เลยมาเลือกต้นใหม่เลยนะครับต้นที่มีเลขไม่ต้องเลือกเพราะว่าต้นที่มีเลขนี่คือไว้ขายลูกค้าในเน็ตนะครับบางทีลูกค้าเขาซื้อไว้แล้วนะครับเนี่ย สี่ ห้า เจ็ดสิบสิบเอ็ดสิบเก้านะครับก็ยังมีอีกเท่าไหร่เนี่ยอีกหกต้นนะครับใครรับใครรับมาใครรับเหมาบางโตส่งฟรีโอ้โห ใครรับเหมาบางโตส่งฟรีไป test ดอกเอาเองเด้ออันเนี้ยนะครับนี่ส่วนชฎาเพชรก็มีเก้าต้น ใครรับเหมาบางโตก็ส่งฟรีมาใจใจเลยมีแค่นี้แหละอันนี้ก่อนที่จะไปขึ้นกระถางจาน ก่อนที่ไปขึ้นชฎาเพชรบางโตขึ้นกระถางจานเลยนะ เพราะว่าชฎาเพชรนี่คือไม้เฉพาะกิจเลยขึ้นกระถางจานเลยถึงจะใหญ่ถ้าอยู่นี้ไม่ใหญ่ เนี่ย เป็นไงเนี่ยขึ้นกระถางจานเลยเนี่ยเห็นไหมพอขึ้นกระถางจานแล้วใหญ่เลยนี่สวยไหมนี่ขึ้นกระถางจานเลยขึ้นกระถางจานแล้วใหญ่เลย นะครับนี่ขายห้าร้อยขึ้นกระถางจานขายห้าร้อยเลย นะครับเนี่ย นี่อีกต้นเนี่ยขึ้นสิบเอ็ดนิ้วเลยนี่เป็นไงสวยไหม พวกนี้พอมันขึ้นกระถางแล้วมันถึงจะใหญ่นะอยู่หกนิ้วไม่ใหญ่ นะครับนี่สิบเอ็ดนิ้วใหญ่เลยนะครับเนี่ย ครับไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้นี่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  นี่ต้นนึงเนี่ยเห็นไหมสวยไหมนี่คือชฎาเพชรนะครับเนี่ยสวยมากสวยมากเนี่ย ขึ้นกระถางอย่างนี้เลยนะครับขึ้นกระถางอย่างนี้เลย นะครับชฎาเพชรจะขึ้นกระถางจานกระถางใหญ่เลยนะครับเพราะว่าจะไม่เลี้ยงกระถางเล็กเพราะกระถางเล็กแล้วมันไม่ยอมโตเพราะไม้มันมันออกข้างอ่ะ เราจะขึ้นให้มันพุ่งสูงเหมือนบ้านนาพวกหินซ้อนพวกอะไรพวกบางค้าอะไรไม่ได้ชฎาเพชรเป็นไม้ออกข้างเตี้ยล่ำเพราะนั้นต้องขึ้นกระถางให้ใหญ่รอเขาเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับเท่าที่ลงเนี่ยเนี่ยนี่นี่ต้นต้นใหญ่ต้นใหญ่อันนี้ไม่ใช่ต้นแม่นะคือรุ่นพี่ต้นแม่เขาต้นใหญ่มาก นี่รุ่นพี่เห็นป่ะสวยเห็นไหมนี่อยู่ในกระถางแปดสิบเซนนะ สวยมากใครจะเอาต้นนี้ก็ขอแปดพันดู กิ่งนี่นอนเลยเนี่ยดูใบกิ่งก้านใบดอกนี่เป็นไง เป๊ะนะครับเป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยนี่แล้วก็มี ลงแล้วลงอีกเนาะอยากขายบางตัวอยากขายเนี่ยเพชรพันล้านนี่ยังไม่ได้ทำลูกนะได้ต้นแม่มายังไม่ได้ทำลูกเนี่ยใครจะใครสนใจก็ทักมาแล้วกันอยู่ในกระถางเมตรห้าสิบนะ นี่คือกระถางเมตรห้าสิบนะ ใหญ่มากยกห้าคนนะ นะครับเนี่ย ไซส์สิบเอ็ดนิ้วก็ยังมีอีกสิบเอ็ดต้นนี่นี่นี่มีต้นที่เท่าไหร่ก็ดูคลิปตอนเย็นเนี่ยใครซื้อสิบเอ็ดต้นเนี้ย บางโตขอแค่สามพันแล้วก็ขอค่าส่งแค่ร้อยเดียวค่าส่งนี่มีสามร้อย สามร้อยกว่าด้วยเพราะต้นมันใหญ่นะครับบางโตขอแค่สามพันขอค่าส่งให้บางโตค่าร้อยเดียวนะครับที่อีกสองร้อย ก็ตะกี้ก็คุณแม่ต้อยนะครับคุณแม่ต้อยสั่งไม้ยี่สิบต้นเนี่ย บางโตก็จะคัดให้เลยคะสีคะลายคะแบบคะดอกไปเลยรับประกัน ครบแล้วก็สวยมากนะครับนี่ดูแต่ละดอกแต่ละทรงเนี่ยอันนี้นี่ไปถึงแม่ต้อยแน่นอนนะครับเนี่ยอันนี้ไปแน่นอนนะครับพระรามอ่าอันนี้อะไรปักธงชัยเออไปแน่นอน นะครับเนี่ย เนี่ยพระรามหนึ่งไปแน่นอนนะครับไม้สวยๆนะครับเนี่ยยี่สิบต้นพันหกแม่ต้อยสั่งนะครับใครสนใจทักมาเลยยี่สิบต้นพันหก ส่ง อี เอ็ม เอส ทั้งกระถางนะยี่สิบต้นพันหกส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีทั้งกระถางบางโตจัดให้แล้วก็เหลืออีกสองชุดนี้ก็คือห้าต้นห้าร้อย ส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีทั้งกระถางนะครับมีอีกสองชุดนะครับเนี่ยยี่สิบต้นพันหก จัดมาเลยอันนี้ของคุณ ผ่องนะครับของคุณผ่องรบกวนคุณผ่องดูคลิปอยู่คุณผ่องขาดอีกต้นหนึ่งนะคุณผ่องสั่งได้เลยนะถ้าจะยกเลิกบอกบางโตด้วยบางโตจะได้เอาให้คนอื่นเพราะมีลูกค้ารออยู่นะครับ อ่าบางโตจะได้เอาไปลงขายให้คนอื่นนะถ้าคุณผ่องจะรับก็เพิ่มอีกต้นหนึ่งหรือจะเอาแค่นี้ก็รบกวนคุณผ่องช่วยช่วยรบกวนทักมาบอกบางโตตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะบางโตรออยู่นะ นะครับแล้วก็มีอันนี้นะครับแล้วก็มีเนี่ยไม้สวยๆเยอะนี่ดูดิ เนี่ยใครชอบโทนขาวนี่ขาวน้ำหวานนี่โทนขาวน้ำหวานนี่ ต้นละสี่ร้อยมาต้นใหญ่ๆเลยแคปหน้าจอมาต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบ อ่าสามต้นเก้าร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งอ่ะสี่ต้นพันสองก็ค่าส่งร้อยหนึ่ง อ่าเอาเท่านี้แหละนี่ เซ็ตขาว นี่มีขาวอันนี้ขาวเนื้อนวลอันนี้ขาวเนื้อนวลนะอันนี้ขาวน้ำหวาน นะอันนี้ขาวอะไรเนี่ยขาวอมเหลืองนี่ขาวศิวานนท์อ๋อและอันนี้น่าจะเป็นขาวตัวใหม่ ที่ดอกแบบใหญ่ๆนี่ข้างในข้างในจะเป็นสีเขียวๆแต่นี้เป็นขาวศิวานนท์ ข้างในจะเหลืองๆใช่ไหมเดี๋ยวดูใกล้ๆดูใกล้ๆอ่าใช่ใช่ข้างในจะเหลืองๆอันนี้เป็นขาวเนื้อนวลนี่เนื้อนวลจะเป็นแบบนี้นะครับมีริ้วๆอันนี้เป็นขาวน้ำหวานขาวน้ำหวานจะเป็นแบบนี้อ่ากลีบดอกจะไม่เหมือนกัน ต้นเดียวสี่ร้อยขอค่าส่งพันหกสี่ต้นนี้ เซ็ตขาว ขาวล้วนหมดเลยนะ สี่ต้นพันสอง อ่าสามสี่สิบสอง ขอค่าส่งร้อยเดียวมาจัดไป นะครับนี่จัดไป นะครับให้บางโตหน่อยนะครับให้บางโตหน่อยค่าความใหญ่ความโตความอลังการความงดงามนี่ นี่ เป็นไง สวยไหมชมพูผีเสื้อโขดใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยไม้ข้างหลังบ้านเนี่ยบางโตดันดันขึ้นมาที่กองกองอยู่ข้างหลังที่คนเห็นว่าอะไรวะเนี่ยดอกหมดไปแล้วไงคือลงขายแล้วไม้พวกนี้มันโตทุกวันมันใหญ่เร็ว นี่สวยไหม นี่โอ้เดี๋ยวดูอันนี้หน่อย อ่าใครสนใจระฆังทองต้นนี้สีเดียวเด้อ นี่สีเดียวนี่คุณ คุณคุณจรัญญาเอาไหมเนี่ยไซส์สิบเอ็ดนิ้วใหญ่ๆเนี่ย ต้นเดียวเนี่ยระฆังทองล้วนนะสีล้วนนะสี่ร้อยค่าส่งหกสิบมาใครสนใจทักมาม่วงตัวนี้ม่วงลูกไม้ตัวนี้เอ๊ะใช่ไหมอ๋อมันเป็นดันเป็นแฟนซีเว้ยเฮ้ยต้นนี้ แม่อันนี้นี่เป็นแฟนซีกิ่งหนึ่งเนาะอันนี้ม่วงลูกไม้ตัวนี้ แม่อันนี้มันก็มีแฟนซีปนเนาะ แดง นี่ก็แดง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 ล้วนไหมอันนี้แดงล้วนนี่แดงตัวนี้ แดงล้วนนี่เป็นกุหลาบเลยนี่ก็สี่ร้อยค่าส่งหกสิบ นี่ยังไม่ได้ลงขายเดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้ดีกว่า นะครับมีอันเนี้ยแหละมีอันเนี้ยคะสีคะลายคะแบบคะดอกนี่มีแดงสองต้นสามต้นมีแดงอุดมทรัพย์ด้วย ปนระฆังทองด้วยนี่มีชมพู มีชมพูสตาร์พิงค์มีม่วง มีแดงมีม่วงอ่ามีชมพูสตาร์พิงค์มีแดงอะไรตรงนู้นเนี่ยสิบเอ็ดต้นเนี่ยสามพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยสวยๆเลย สวยๆสวยมากสวยเวอร์สวยโคตรนะครับเนี่ยสวยๆเลยนี่สวยไหม นี่ลูกไม้ต้นนี้ห้าร้อยขอค่าส่งหนึ่งร้อยเป็นหกร้อยเด้อ ชมพูตัวนี้ห้าร้อยขอค่าส่งหนึ่งร้อยเป็นหกร้อยเด้อนี่สวยๆเลยพระรามหนึ่งอันนี้สามร้อยกระถางกระถางที่เป็นนิ้ว นะครับไม้ใหญ่ๆมันมีไม้ตรงนี้มาโปะกลางไง นะครับนี่สวยๆนี่ นี่ใครต้องการนี่ตออาราบิคัมตอยักษ์นี่ นี่ชมพูซับเจริญ สีเดียวนะครับนี่สี่ร้อยขอค่าส่งหกสิบเด้อนี่ นะครับไม้สวยๆเยอะไม้สวยๆเยอะ ใครต้องการก็ทักทายมานะครับเนี่ยอันนี้รอส่งก็พรุ่งนี้ไม่ได้ส่งนะพรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์ไปรษณีย์หยุดก็คือจะเอาอันนี้ไปแพ็ค ไปแพ็คไว้ก่อนหรือว่าเอาไปผึ่งรอแพ็ควันวันจันทร์น่าจะแพ็คพรุ่งนี้แหละ เพราะว่าวันนี้ โตมาถอนตอนเย็นเพราะว่าเมื่อคืนฝนมันตกหนักรากมันแฉะถอนไม่ได้นะครับ นี่ก็ยังหนักอยู่เลยนะครับคือวันนี้แดดไม่ค่อยมีวันนี้อึมครึมทั้งวันนี่ฝนมาอีกแล้วนี่ ดูฟ้าเด็เป็นน้ำมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรีบเอาขึ้นรถนะครับลมเย็นมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรีบเอาขึ้นรถนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนนั้น จะทำให้คุณนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ สำนึกบุญคุณคนครับกตัญญูรู้คุณคนครับอย่าหมางเมินคนที่คอยช่วยเหลือเราในวันที่เราลำบากคนที่คอยประคองเราในวันที่เราจะล้มคนที่คอยฉุดรั้งเราในวันที่เราล้มนะครับอย่าหมางเมินเขาอย่าหลงลืมบุญคุณเขาตอบแทนบุญคุณเขาเพราะว่าถ้าคุณหมางเมินหลงลืมแล้วไม่ตอบแทนบุญคุณมองว่าคนที่ให้ท่านช่วยเหลือท่านนั้นโง่ โง่ให้เองช่วยไม่ได้เนี่ย นะครับชีวิตคุณมันจะวิบัตินะมันจะดีมันจะดีมันก็ไม่ดีนะครับมันจะขึ้นมันจะขึ้นมันขึ้นไม่ได้มันก็ตกเหมือนตกระกำลำบากอยู่งั้นแหละเหมือนจะดีก็ไม่ดีนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้พระเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติเขามองเห็นเขาจะสาปแช่งเราทำให้เราทำมาหากินไม่ขึ้น นะครับเหมือนจะดีจะดีแต่ไม่ดีมันบางทีนะเราจะงงกับชีวิตเลยทำไมเหมือนจะขึ้นเหมือนจะขึ้นเหมือนจะอยู่ดีเหมือนจะมีกินเหมือนจะอะไรแม่งมีปัญหาตกลงมาอีกแล้ว ให้ไปสำรวจตรวจสอบเรื่องพวกนี้นะครับเพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องหลักที่คู่กับชีวิตมนุษย์ใครที่ทำเรื่องนี้ผิดพลาดเนี่ยไปแก้ไขเลยนะ นะครับเพราะว่ามันจะมันเป็นเป็นตัวเป็นบททดสอบในชีวิตเราเลยนะครับในชีวิตเราเลยมันทำให้ชีวิตเราดีหรือไม่ดีเนี่ยความกตัญญูรู้คุณคนเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเรานี่จะขึ้นหรือจะลงอยู่ที่เรื่องพวกนี้เป็นกุญแจหลักเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ